จำนวนผู้ติดเชื้อในกรุงเทพที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้หลายจังหวัดนั้นก็มีโครงการ ที่จะนำคนต่างจังหวัดค่ะกลับไปรักษาที่บ้านนะคะวันนี้ทางจังหวัดตากก็มารับสองแม่ลูกที่ต้องสูญเสียพ่อนะคะในเขตทุ่งครุกลับไปรักษาที่บ้านพร้อมเท่ากระดูกของพ่อนะคะ ในขณะที่คนอุบลค่ะก็มีการประสานงานกันผ่านเพจจอนนี่กองปราบนะคะนำคนอุบลกลับบ้านเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้มีรถห้าคันนะคะที่พาคนอุบลราชธานีกลับบ้านค่ะจะออกเดินทางสามทุ่มครึ่งไปถึงพรุ่งนี้เช้านะซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีการประสานกับทางชุมชนค่ะสำหรับที่จะมีที่ในการกลับไปรักษาโดยเมื่อไปถึงที่มทบยี่สิบสองนะคะก็จะมีสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีกระจายผู้ป่วยเหล่านี้ไปตามชุมชนค่ะ
รถบัสห้าคันและรถบรรทุกสิ่งของบริจาคออกเดินทางจากหน้าสถานีหมอชิตสองไปยังจังหวัดอุบลราชธานีใช้เวลาเดินทางสิบชั่วโมงแวะจอดพักที่สถานีบริการทางหลวงปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเปิดให้สำหรับผู้ป่วยโควิดได้เข้าห้องน้ำก่อนจะถึงปลายทางในตอนเช้าซึ่งรถจะไปส่งที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ส่งมอบให้สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีกระจายไปชุมชนต่างๆโดยจอนนี่กองปราบเปิดเผยผ่านทางโทรศัพท์ว่าผู้ต้องการกลับบ้านต้องมีผลการตรวจหาเชื้อแล้วและประสานกับอสมชุมชนปลายทางไว้เพื่อความสะดวกในการเดินทางกลับและเข้าสู่ระบบการรักษาของสาธารณสุขจังหวัดซึ่งขณะนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็วิกฤตแต่พี่น้องในกรุงเทพก็วิกฤตเช่นกันจึงหวังจะช่วยประสานงานพาคนอุบลกลับบ้านเท่าที่ทำได้
เป็นการทำงานระหว่างผมร่วมกับสสจสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะทุกท่านที่จะต้องเดินที่จะได้เดินทางขึ้นรถทัวร์ที่ผมเหมาไปรับนี้นะฮะจะต้องมีการติดต่อประสานงานไปทางปลายทางอำเภอบ้านเกิดของตนเองผมจะต้องนำรายชื่อให้ของพวกเขาส่งให้กับสาธารณสุขจังหวัด ให้เขาจะได้ดำเนินการเข้าสู่กระบวนการรักษาตัวต่อไปโดยมีทางเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ดูแลรักษาต่อครับพี่
คันแรกจะต้องไปถึงอุบลประมาณเจ็ดโมงครับ นะเพื่อจะให้ทางจังหวัดอุบลได้เตรียมตัวในการรองรับผู้ป่วยนะฮะส่วนชุดที่สองก็จะไปถึงประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับผมเพื่อให้ทางจังหวัดอุบลเนี่ยได้มีความคล่องตัวในการบริหารจัดการได้เราไม่แวะที่ไหนนะครับเพื่อความปลอดภัยของ ผู้ร่วมเดินทางทั้งหมดนะครับ
เจ้าของรถบัสสีงามขนส่งที่นำรถบัสสามคันมาร่วมพาคนอุบลกลับบ้านบอกว่าเต็มใจมาช่วยกันเพราะเข้าใจถึงความรู้สึกที่ไม่สามารถเข้าสู่การรักษาได้โดยคนขับรถจะสวมชุด พี พี อี ในการเดินทางนำผู้ป่วยไปถึงเป้าหมายภายในรถมีอาหารน้ำดื่มจากการบริจาคให้กับทุกคนโดยที่กรุงเทพมหานครก็มีทีมงานภาคประชาชนร่วมกันประสานนัดหมายให้มาขึ้นรถซึ่งวันนี้มีผู้ป่วยสีเขียวพรุ่งนี้จะเป็นผู้ป่วยสีเหลืองสองรถบัสซึ่งมีผู้ติดต่อมาแล้วเกือบหนึ่งร้อยคน
ขบวนห้าคันจะออกประมาณสามทุ่มนี้จะส่งถึงอุบลก็ประมาณหกถึงเจ็ดโมงเช้า นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะ เจ้าหน้าที่ของจังหวัดอุบลก็จะนำจ่ายตามตำบลตามโรงพยาบาลสนามต่างๆ
ส่วนวันนี้รถพยาบาลของโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหา